พริกป่นครับใส่ไปครับชูรสครับ น้ำปลาครับ ข้าวคั่วนะครับใส่ไปครับมะนาวครับ บีบเข้าไปครับ หอม หอมหัวแดงครับ ตะไคร้ใส่เข้าไปครับ น้ำปลาร้าครับใส่ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ ก้อยกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็มี นะครับ กุ้งนะครับ หอมหัวแดงครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็มะนาว แล้วก็ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ พริกครับ พริกป่นนะครับ ชูรสนะครับ ข้าวคั่วนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับนะครับตะไคร้ ใส่ กุ้งใส่เข้าไปครับ พริกป่นครับใส่เข้าไปครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับ ข้าวคั่วนะครับใส่เข้าไปครับมะนาวครับ บีบเข้าไปครับ หอม หอมหัวแดงครับ ตะไคร้ใส่เข้าไปครับ น้ำปลาร้าครับใส่ ใส่หอมครับ ผักชีครับ เอาลูกโดดใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวใส่ นี่เลยครับ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะครับ ลองเอาไปทำกินดูนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาด เมนูต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ